สวัสดีครับพจน์พรีเมียร์มาแล้ว คืนวันศุกร์ครับ วันนี้เราเปลี่ยนอารมณ์ไปที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษบ้างดีกว่ากับคู่เด็ดคู่นี้เลยเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านรับการมาเยือนของควีนส์ปาร์คเรนเจอร์คิกออฟเวลาตี 2คู่นี้ราคาออกมาเสมอเสมอนะครับ โดยการเจอกันนัดล่าสุดเป็นควีนส์ปาร์คบุกไปชนะเบอร์มิงแฮมได้ 2-1 ครับผม ส่วนผลงานล่าสุดของทั้งสองทีม เบอร์มิงแฮมแพ้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ 2-1 ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ชนะวีแกน 2-1 คู่นี้ควีนส์ปาร์คลุ้นนะครับ ต้องทำคะแนนปีนี้กะเอาขับสู่พรีเมียร์ลีกให้ได้ครับ โดยมีเบิร์นลี่เป็นจ่าฝูงนะครับ มี ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์อันดับ 2 และที่ 3 เป็นแบล็กเบิร์นครับ ส่วนเบอร์มิงแฮมครับ อันดับย่ำแย่ครับอันดับ 15 ลุ้นหนีตกชั้นดีกว่าครับ นี่ครึ่งจะครึ่งฤดูกาลแล้ว ดูทรงแล้วน่าจะได้ลุ้นหนีตกชั้นเหมือนเดิมครับ โดยวันนี้นะครับเบอร์มิงแฮมเปิดสนามเซนต์แอนดรูรับการมาเยือนควีนส์ปาร์คเรนเจอร์โดย จอห์นยูเตสนะครับผู้จัดการทีมเบอร์มิงแฮมผลงานช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับ แพ้ครั้งแรกในรอบ4 เกมแต่4 เกมมาก็เน้นเสมอเป็นหลักครับ ดูทรงมาแล้ววันนี้ควีนส์ปาร์คของไมเคิลบีนนะครับ น่าจะทำผลงานได้ดีกว่า เป็นถึงรองจ่าฝูงครับ คืนนี้ถ้า เอาชนะได้
Thank God that the brothers on the rise now.
นี่โอกาส ขึ้นจ่าฝูงมีสูงครับ
Endless celebrations all in my house.
เพราะฉะนั้นคืนนี้ครับ
Levitating now, I'm super duper fly now.
เสมอควีนส์ปาร์คไว้ไม่ เสียหายครับมีโอกาส
London boy, but DC where I reside now.
ชนะแน่นอน
Put the time in while you always yelling time out.
ต่อ ควีนส์ปาร์ค ฝากกำไร
F it quit it, cause I know I'm coming with it.
กินกัน เต็มๆครับ ท่าน
You were sitting, you were wishing I was handling my business.
ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผม พจน์พรีเมียร์โดยตลอด
Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch.
คืนนี้บอลก็เยอะอยู่นะครับ
And my brothers so humongous, you would think that Hagrid's in there.
อยากได้คู่ไหน ทักลิงก์มาเลย ผมจัดให้
Damn that, I'm all that, yeah, I'm all that.
แน่นอน MM88 up
Working for that whip, yeah, that what you call that.
วันนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีมี
I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back.
กำไรแล้วพบกัน ใหม่
And I've always been ahead like an effing ball cap.
สวัสดีครับ